เอาพวก ค่าพลังต่างๆ คือมันต้องไปตามด่านให้ครบนะฮะ เพื่อที่จะได้ค่าพลังป้องกันพลังชีวิตเพิ่มอะไรเงี้ยฮะ เดี๋ยว โอ้โหขึ้นไปแล้ว โอ้ย มันปาจังวะ จริงแต่ต่อยไปก็ได้นะเนี่ย <laughs> โซเลีย ฟอโก้เหรอ แกต้องเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าข้า ชายผู้มีหน้าอก7จุดดาวเหนือเป็นตำนานเคนชิโร่ แล้วออกตามหาจูเลียนะครับ แต่ภาคนี้ที่ผมเล่นเนี่ย เป็นภาค หลังจากที่ว่าสู้กับลาโอไปแล้วนะ ภาคเนี้ย ทำไมเราเตะเราต่อยมันเบามากเลยนะทุกคน ฟาโก้ ต้องต่อยเตะไม่ถึงอ่ะ ในที่สุด เคนชิโร่สายหมัดฮะ ไม่มีท่าปล่อยพลัง โอ้พลังป้องกันเพิ่ม เจอลินแล้วเรามาช่วยลินใช่ไหมเนี่ย พลังเต็มโอ้โห แย่แล้วจุ๋มจิ๋มมากเลย จกมาจก จกมา <laughs> โอ้ย โอ้พลังเพิ่มมานิดนึง สุดแสนดีใจ ถ้าไฟมันแรงอ่ะ มันกระโดดถีบได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะครับเรา หลบไม่ทันเนี่ย หลบไงอ่ะ โอ้ย โอ้โดนต่อย โอ้ผ่าน แบบพลังไม่เต็ม เต็มด้วยพลังเต็ม เป็นการเล่นที่กระท่อนกระแท่นหน่อยนะฮะ พอได้พอได้ บอสเหรอ โอ้ไคโอ พลังเพิ่ม คือ พอเราไม่ใช้ท่านี้แล้วเนี่ย เจ้าเฮียว พลังป้องกันเพิ่ม ยากจริง พลังเต็ม จ้าจ้า ถ้าไม่ save state ก็ไม่จบแล้วเนี่ย ยากกว่า อันนี้ไคโอย้อมตัวเองด้วยลาวานะครับ โอ้ กว่าจะจบ เพื่อนๆสามารถเล่นตามผมได้นะ ตามฉากนะ แต่ฝีมือน่าจะเก่งกว่าผมแหละนะครับ อาจจะไม่ยากขนาดนี้นะ ถ้ารู้ฉาก รู้สเต็ปแล้วอะ อันนี้ขี่ม้าของ ราโอกลับมา อันนี้ลินกับแบทนะครับ นี่ลินนะ น้องผู้หญิงชื่อลิน ชายชื่อแบทนะ เป็นการ์ตูนเก่าแล้วแหละ 30-40 ปีก่อนนะฮะ หมัดเทพเจ้าดาวเหนือนะ ถ้า เพื่อนๆอยากดูก็ลอง search ดูได้นะ อันนี้เป็นภาค2เรียกว่าภาค2ดีกว่า หมายถึงว่าการ์ตูนนะการ์ตูนซีซั่น2หรือว่าภาค2อ่ะเพราะว่า ซีซั่นแรกเนี่ย มันเป็น เรื่องของการตามล่า ลาโอนะครับ ลาโอที่เป็นน้องของไคโอเนี่ยแหละ แล้วภาค2เอ้ย ภาค2ก็เป็นไคโอ ถ้าพูดผิดขออภัยนะเมื่อกี้นี่ <laughs> ดูมึนๆ นี่ผมก็เพิ่งเล่นจบครั้งแรกนะครับ